ด้วย
ครับหนูสวัสดีครับ น้องวีจะไปใช้ครับ
ไปเก็บบักอื้อครับ
ไปเก็บบักอือไปเฮ็ดหยังครับ
ไปฮาโลวีนครับ
ไปเฮ็ดฮาโลวีนครับเออสิเอาจักหน่วยครับ
เอาสีหน่วย
เอาจีนหน่วยครับฮาโลวีนเขาร้องเพลงจังไดครับ ฮาโลวีนไหม
ฮาโลวีนมันหองมันมันหองอยู่ในโลกสับได้
บ้าโอ้ฮาโลวีนจีนเลยบ่
เออมัน เอามันเคยเห็นหนีพังล่ะ
ครับ
มันไปคนเขาเป็นเป็นไหนมือ
บ่หูคือกัน มาเก็บมาเก็บบักอือกับไอวีเด้อครับเด้อ ไอวีสิพาไปเก็บบักอือเฮ็ดฮาโลวีนครับ
เราเว้เราเว้ฮาโลวีนตามไงหนึ่งเลย
ครับไอวีจะเฮ็ดฮาโลวีนตามบักใหญ่หนึ่งครับ
ที่มันตัวใหญ่ๆ
ครับตาม
ที่มันตัวใหญ่ๆขึ้น
ครับตามน้องวีมาเลยครับผม ว่าเบิง หนูว่าเบิง
บ่ เฮ้ย
<laughs>
มันก็ไม่ไกลโทษ
เออ
เฮ้ย
ใช้
เฮ้ย
หยัง
ตัวใหญ่
ใส่ตัวใหญ่
นั่นไง
โอ้หลายเนาะ
เต็มเต็มเลย
โอ้เต็มเต็มเลยเนาะ
เขา
โอ้บอกอือหลายเนาะ
หาจนตัวเมื่อแล้วเนี่ย
ฮะ
หาจนตัวจับมาตัวเนี่ย
โอ้หาจนจะจะเมื่อยอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยอะไร ลองใหญ่ ลองใหญ่นั่นไงว้าตัวใหญ่มามันนานเลยตัวใหญ่ใหญ่เอ้ยเอ้ยตัวใหญ่
โอ้ โอ้ หน่วยบักใหญ่เลย
น้อยน้อยมึงใหญ่
ใส่มันใหญ่จังไหนใหญ่จังไหนน้อยใหญ่จังไหนใหญ่จังชี่เลย โอ
หนูช่างหนู
้
หนูช่างหนูเว้น
บ้า
ตัวใหญ่
โอ้ตัวใหญ่ๆเลย
ข้างนี้แบบข้างนี้ก็เป็นตัวใหญ่นี่ไง
โอ้เยอะแยะเลยเนาะ
เขามาทำ
ก่อนสวัสดีครับออมสินมาทำอะไรลูก หนูไม่เห็นอย่างลูก
เก็บ
เอาหนูมาเก็บบักถั่ว <laughs> มาเก็บบักเออกับออมสินครับ เมื่อนี้เมื่อนี้สิพามาเที่ยวสวนแม่ไร่ค่ะ สวนแม่ไร่เก็บบักอือผุนสวนออมสินไปแล้วมาเก็บบักอืออยู่สวนออมสินนะคะบักออมบักบักบักอือบักอือมันครับ เมื่อนี้สิพามาเที่ยวสวนบักอือบักอือสวนนี่ยางมันเลยค่ะ สวนบักอือแม่ลายหนึ่งงานตอนนี้บักอือได้ราคาดี เอามาเก็บข้าวโพดน้ำ ครับ
ด้วย
ทาหนูด้วยมาน้องเวียนหนูมาอย่างลูก
เจ็บยังมาเจ็บเชียงคุณครับ
มาเก็บบักอือครับ
เจ็บบังเออครับ
ไหนหนูยิ้มยังอืมไป มาเก็บบักอือไปเฮ็ดหยัง
ไปไปฮาโลวีนครับ
เก็บบักอือไปเฮ็ดฮาโลวีนครับ คันคายกับซามมันครับ พูนโอ้ยพี่น้องเอ้ยแผนกแผนกเก็บบักเก็บข้าวโพดครับ พอละลูก ครับ เอาละเด้อพ่อแม่พี่น้อง เป็นได คบเด็กสร้างบ้านของแท้ นี่แหละค่ะอนาคต อนาคตของชาติเก็บเก็บข้าวโพดน้องเวียนหนูเฮ็ดหยังลูก เออ
ไม่ได้
บ่ได้ออมสินนะมาพี่ลูกออมสิน ออมสินนะมาใส่ถุงลูก คันคายมือแรงกับเก้าเอา
เก้าดีได้บางนี่
บ่แพ้บ่เอ้ย
ว้าย แต่พอเนี่ยยังเก้าว่าสั่นทุกมือนั่นแต่ละมือนั่นโอ้ยขั้นไว้ขั้นขั้นขั้น
บ่ บ่คันคายบ่ลูก
มามามาสิขั้นไปไอ้ไปไป
โพด ออมสินเก็บเก็บข้าวโพดเก็บข้าวโพดเว้นใดเป็นใด
ไปเร็วๆไปเออไป
ของแท้เป็นใดเบิ่งเบิ่งเบิ่งลีลากันเก็บข้าวโพด
ไป นี่เอาใส่ถุงแม่ทอนนี่
เบิ่งลีลากันเก็บข้าวโพดใส่อันนี้ข้าวโพดอีหยังลูก
ข้าวเหนียวครับ
นี่ข้าวโพดหยังลูก
ว่าเบิ้งข้าวเหนียวครับ
ไปอ่ะ หืม
ว่าเบิ้ง
ขอโทษทีครับ
โอ้โพดสีขาวครับ แฉบแฉบบ่ลูก แฉบบ่
แคบ
แฉบครับพูด ออมสินออมสินปลูกข้าวโพดครับแฉบแฉบครับอือหือสาธิตการปอกให้เบิ่งยังโก้ โอ้โอ้
เนี่ย
แล้วก็เรื่องใช้ต่อเด้อ
ระวังถือตอใหม่เด้อลูก
ท่านหนูพี่เกือบลม
ครับ บอ
เอ้ยเอ้ยวะ
โอ้ล่มอีกแล้วล่มอีกแล้ว
เอ้ยหนูพี่เกือบลม
มวนเนาะ มวนเนาะปันมาอยู่ในสวนสนุกสวนเด็กเล่นเลยนะลูกนะ
พี่มาพี่
เออ
มันคันมันคัน
โอ้
บ้านอื่นกูบ่บาน
อ๋อได้บอก
โอน
ปาก
โอนอ้าวอ้าวเป็นไดเป็นได
เสือ
หลานซ้ายหลานซ้ายหลานซ้ายไปคันเลยเว้ย
เอาชิ้นกับบอกคันยาย
อ้างเดี๋ยวไปกันงูมัน
บอ
ทันเบิง
ออมสินกับบอคันเลยออมสินเก่งเนาะ
ไม่ทันเบิง
อืม
มันไม่แตก
ดูหันกังเอาหาม
อู้
เอาไว้ค่ะเป็นเบอร์โดนเนี่ย
น้องเวียคัดไปเบิดแล้วเนี่ย เป็นได
อุ้มแถวอุ้มไหม นายอยู่ที่รถเหยียบ
ไม่ทันหนู
ครับ
นายอ่อนนั่งแต่ว่ารถมัน
คัน
หนูคัน
หนีบ่ได้โอ้ย
เป็นยังไงรสชาติคัน
เฮ้ยท่านบอกเฮ้ยเห็นเห็นบ่
หืม
ต้นต้นหนักขอโทษ
มามา
เออ
กูกับคันคือกัน
แม่แม่อุ้มหนูนะหนูหนูคันหนูคันมึงวิหนูวิ่งขึ้นได้
แม่อุ้มแม่อุ้มคันมันปาก
โอ้น้องไอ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 วีเฮ็ดหยัง
ไอ้วิเก็บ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 แบบนี้
ไอวีเก็บบักมอนครับ
เก็บแบบนี้หนูวิหนูวิหนูวิ่งขึ้นต้นไม้ได้
โอ้วีขึ้นต้นไม้ได้โอ้ไอวีชันเสียวบ่ลูก
ไอ้วิสีดำดำนั่นสีดำดำ
โอ้ ครับใช้สีดำๆอยู่ใช้เก็บโอ้แผนกสั้นแผนกสั้น
มากินแน่เวีย
โอ้ มามามาเก็บบักมอนกับไอวีกับน้องเวียครับ
หนูวิ่งขึ้นสูงแห้ง
โอ้น้องวีขึ้นสูงแหงไอวีวีขึ้นเก็บบักมอนให้น้องเวียครับ
หนูวิ่งสูงเกิน
โอ้โนวีศูนย์เกิน
อะไร อะไรนี่สีดำดำใส่นี่แล้วหนูวิ่งขึ้นให้หนูวิ่งขึ้นเอา หนูวิ่งเอาได้เลย
โอ้อย่าขึ้นสูงเลยเด้อลูกเด้อมันจะตกได้พอเด้อ
เดี๋ยว
มากินแน่ลูกไว้
น้ำจาน
โอ้ แผนกปีนโอ้ยแผนกปีนเก็บบักมอนให้น้อง เก็บบักมอนให้น้องลงได้บ่ลูก
ลงได้
ลงได้ครับโอ้เก่งเนาะ จับเหยียบดีๆเด้อเออเออเออ
อุ้ย
เออเออ
ดูลงเลย
โอเคเก่งมาก เก่งสุดยอดเลยไอวี่เก่งแห่ง
ถ้าหนู ถ้าหนูวิลงได้
ครับ
ว่าเอาหอนเลย
ไอวี่เก่งเนาะ
เอ็นมันสีอะไร เฮ้ยมันเห็นมันลนมา
เออ ไอวี่เก่งเนาะ เก็บบังมอนน้ำไอวี่ครับ ใส่น้องเวียได้บังมอนหลายบ่ โอ้ บังมอนหลายแห่งใส่เบิ้งปากให้เบิ้งปากเนี่ย
แม่
ปากเป็นสีหยัง
สีชมพู
สีชมพูอือหือ
แม่บ้านนายำเป็นนมเต็มอยู่
ยังละเบียนเต็มเต็ม
หน่วยยำ
หน่วยดำดำไปเต็มเต็มอยู่
น้ำบ่มีแม่ยายไม่ถึงว่าเขาได้ก้อย
อ่ะไปเก็บไปเก็บไปไปเก็บไป
มันงามดิ บ่ตะกี้นั่นเดี๋ยวนี้มันตัดมันงาม
แม่นอยู่มันอันนี้
อืม
อันนี้มันงาม
ไง นี่ได้
เก็บเก็บ เออ อะไรไหม
ปากปาก
ปากปาก ใส่ปากเป็นสีหยัง
มาเขาดอกที่หงพระเจ้า
ปากเป็นสีหยังนี่
มาหาบังนะ
ปากเป็นสีม่วง
ต้นละไม้อยู่
มาหาบังนะ
พูด
จัน
พูดพะแนกคืน
ระวังตกลงมาไหลหัวแตกไหม นี่แล้วหัวแต่ลงปกไหว
เป็นห่วงอ้ายดีนะ
เรื่องหัวแตกไหนหัวแตกปกมาหาหมอได้ไหน ไปเห็นสูงไปเห็นตกเลย
เอาว่าเป็น
ไอ้นั่นจำเลย
เนี่ยมานี่ เอามายาสิกิน บ่เด้อ มันสิเบิดเอามากินแน่ลูก มาเบิ่งยาที่มึง ไว้คนเก่งไว้ไว้
แม่เลือดเลือด
ครับ
เดือดเอาเบิ่งมาเบิ่งเอามาเบิ่งให้ยาที่มึงมันหวานบ่ไว้ล่ะ มาเบียมันเก่งกันหน่อยมันเรียนมาให้ยา เออมันมัน
นั่นเจ้าซับ
ไม่สูงไม่เคยสูง
หน่วยใหญ่
เออ